สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ตัวเด่นของเราก็คือหกกับเก้าตัวรองก็คือสามกับศูนย์นะ เราเน้นเฉพาะตัวเด่นนะคะ ตัวสอง สองตัวรองนั้นเราเอาไว้จับคู่สามตัวเด้อ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อก็ซื้อตัวแรกกับตัวสุดท้ายหนูนะ หกก็หกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกห้าหกแปดหกเก้า เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้า เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้านะมันข้าม สามศูนย์สามหก สามศูนย์ สามหนึ่งสามสามสามหกสามเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปด สามตัวก็สามหกศูนย์ เก้าหกเก้าหกเก้าสามแปดหกศูนย์หกสามแปดเนาะ จับคู่ก็หกศูนย์ศูนย์หกหกสามสามหกหกเก้าเก้าหก เก้าสามสามเก้านะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะเมื่อคืนนี้เข้า แหมถ้ามันไม่ออกหามนะสามตัวตรงๆเลยเนาะ เข้าบนเข้าล่างเลย วันนี้ก็ให้จับคู่เอาเด้อ จะได้ไม่ต้องหมดเงินเยอะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ คำเตือนจากทางช่องของเรานะคะ จากวุ้นเส้นพารวยนะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันเด้อ มันเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ จากเป็นแค่แนวทางนะ ต่อไปเป็นลาวเฉพาะกิจ ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับแปด ตัวรองก็คือห้ากับสองนะคะ หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แปดหกแปดเจ็ด ห้าศูนย์ห้าสองห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า สองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสี่สองห้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามตัวก็เก้าสองเจ็ดหนึ่งแปดห้าหนึ่งสี่สองเจ็ดแปดสี่หนึ่งสองสอง สี่หนึ่งเจ็ด ระวังสองสองด้วยเพื่อนๆทุกคน จับคู่ก็หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดห้าห้าแปดแปดสองสองแปดนะคะ อย่าลืมมาขึ้นไปซื้อลาวสามัคคี วี ไอ พี ด้วยเด้อ วันนี้รีบมัวแต่เวียนหัวอยู่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ คนไหนโชคดีก็ยินดีด้วยเด้อ